ความสวยในยุควิกตอเรียต้องแลกด้วยชีวิตจริงไหม ในศตวรรษที่ 19 ของอังกฤษ มาตรฐานความงามสูงสุดของผู้หญิงก็คือ ต้องดูบอบบาง อ่อนแอ แล้วก็น่าทะนุถนอม คือคนยุคนั้นเนี่ยเขาคลั่งผิวขาวกันสุดๆ แล้วต้องขาวแบบซีดๆ เหมือนคนไม่สบาย เพราะมันแปลว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องออกไปลำบาก ไปทำงานตากแดดนอกบ้าน บางคนถึงกับทาแป้งที่ผสมตะกั่วให้ผิวมันขาวซีดกว่าเดิม ทั้งๆที่เขาก็รู้นะคะ ว่ามันอันตราย และถ้าแค่ขาวเฉยๆก็ยังไม่พอค่ะ พวกเธอต้องผอม เอวคอดเหมือนนาฬิกาทรายด้วย เพราะการมีเอวเล็กๆเนี่ยมันแปลว่าผู้หญิงคนนี้มีวินัย และก็ดูแลตัวเองดี สาวๆเขาก็เลยต้องรัดคอร์เซ็ตเพื่อทำให้เอวมันเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางคนคือรัดจนแทบหายใจไม่ออก รัดจนซี่โครงเบี้ยว อวัยวะเคลื่อนก็มี แต่ก็ต้องทำค่ะ เพื่อความสวย นี่ยังไม่นับเรื่องกระโปรงนะ คือช่วงนั้นน่ะเขาฮิตใส่กระโปรงสุ่มที่มันบานฟูฟอง ซึ่งโครงกระโปรงมันทำจากเหล็กและผ้าที่ติดไฟง่ายทำให้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บ่อย พรากชีวิตคนไปนับพันราย แล้วในยุคที่ยังไม่มี big eye แต่สังคมบอกว่าผู้หญิงต้องตากลมโต สาวๆเขาก็ใช้สารสกัดจากต้นเบลลาดอนน่ามาหยอดตา ให้ม่านตามันขยาย ดวงตาดูเป็นประกายสวย แต่ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่จะตาบอด เพราะเบลลาดอนน่าเป็นพืชมีพิษค่ะ คือสังคมยุคนั้นเนี่ยมันบีบให้พวกเธอต้องทำทุกอย่างเพื่อความสวย เพราะถ้าไม่สวยก็ไม่ได้แต่งงาน จะหางานก็ยาก เพราะจะถูกมองว่าไม่มีค่า ขายไม่ออก และก็ถูกนินทาไปทั้งชีวิต เรียกได้ว่าอนาคตดับเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าเป็นยุคนี้ล่ะ มีแฟชั่นหรือเทรนด์ความงามอะไรที่มันสวยแต่เสี่ยงบ้างคะ